ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก อธิบายให้ฟังหน่อยเป็นสมาชิกให้ลงทุนซื้อของ 200,000 เอาไปไม่ได้เลยไม่รู้ ขายไม่ได้เลยก็ไม่รู้หรอกนะครับ ให้ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยให้เป็นสมาชิก ให้ลงทุนซื้อสินค้า 200,000 คำถามคือ ให้ลงทุนซื้อสินค้า 200,000 นะครับ คุณซื้อสินค้าเพื่ออะไรตอบก่อน ลงทุนซื้อสินค้า 200,000 เพื่ออะไรครับ คุณต้องการซื้อสินค้าเพื่ออะไรครับ นะ คุณลงทุน นะซื้อสินค้าเพื่ออะไรก่อนเขาบอกให้คุณลงทุน 200,000 เพื่อซื้อสินค้า เขาให้คุณซื้อสินค้าไปทำอะไร นะ ซื้อคอลลาเจนไปชงอาบหรือเปล่า หรือ ซื้อกาแฟไปชงล้างหน้าหรือเปล่าหรือว่ายังไง ตอบค่ะซื้อสินค้าไปทำอะไรซื้อสินค้า 200,000 น่ะเอาไปทำอะไร ขาย ถ้าซื้อสินค้าเอาไปขาย ถ้าไปขายคุณก็ได้กำไรจากการขายไงกาแฟหนึ่งกล่องหนึ่งคุณซื้อมา249 บาทคุณขายราคา299คุณก็ได้กำไรกล่องละ50 บาทถ้ากล่องละ50 บาทคุณซื้อมา 1,000 กล่องคุณก็ได้กำเอา 1,000 คูณให้50คุณก็ได้กำไร 50,000 ไง แล้วมันยังไงอะ ตรรกะง่ายๆคิดง่ายๆแค่นี้เลยผมคิดแบบรวดเร็วเลยเห็นป่ะ เห็นป่ะ กำไรกล่องละ50 บาท 1,000 กล่อง 250,000 ถูกต้องไหม 250,000 ได้ 1,000 กล่อง 1,000 กล่องกล่องละ50 บาทขายหมดก็ได้กำไร 25,000 50,000 พร้อมกับเงินต้นทุนคืนก็ไปซื้อมาใหม่เอาไปขายต่อ ตรวจแต่รายได้รายจ่ายทำไมไม่ตรวจคะนะครับตอนซื้อมีใครบังคับไหม ถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นถามก่อนว่าวันนี้คุณบอกว่าคุณลงทุนซื้อสินค้าน่ะ จุดประสงค์ของการซื้อสินค้าคุณซื้อสินค้าด้วยจุดประสงค์อะไร เพราะบางคนเนี่ยผมถามเขานะ ว่าเขาซื้อสินค้าด้วยจุดประสงค์อะไรเพราะอะไรครับเพราะเขาบอกกับผมว่าไงเขาบอกอย่างน่าชื่นตาบานเลยนะเขาปิดมานะครับ สินค้าเขาอะไม่ได้ไปขายเลย เขาไม่ได้ไปขายเลยนะ เขาไม่ได้ไปขายเลยเขาบอกเขากินเขาใช้อยู่เนี่ยตอนนี้กินยังใช้ไม่หมดเลย แต่เขาไม่ได้สนใจเลยเหตุผลเพราะอะไรเพราะเขาซื้อสินค้าตอนนั้นเพราะเขา ต้องการไปเที่ยว เพราะบริษัทจัดโปรซื้อสินค้าในตำแหน่ง dealer แล้วได้ไปเที่ยวจุดประสงค์เขาต้องการไปเที่ยว เพราะเขาบอกว่าถ้าเขาไปซื้อตามแพ็กเกจทัวร์อะไรทัวร์มันแพงกว่าแต่อันเนี้ยจ่ายเงินได้สินค้าแล้วได้ไปเที่ยวด้วย เท่ากับเขาบอกเขาได้สินค้ามาฟรีเอาไปกินเอาไปใช้เอาไปทำบุญ ผมก็ว่านี่คือวัตถุประสงค์ของเขาไง วัตถุประสงค์เขาถูกป่ะเขาขายสินค้าไม่ได้แล้วเขาก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะวัตถุประสงค์เขาเขาต้องการซื้อสินค้าเพื่อจะไปเที่ยวแล้วเขาก็ได้ไปเที่ยวกลับมาแล้วแต่คำถามไอ้บางคน ได้ไปเที่ยวกลับมาแล้วนะแต่มาบอกว่าตัวเองเสียหายเพราะจ่ายค่าสินค้าไป 200,000 แล้วขายของไม่ได้ และอย่างนี้คือเสียหายนะครับ เสียหายนะครับ ซื้อสินค้าเพื่อต้องการไปเที่ยวแล้วพอกลับมาจากเที่ยวแล้วเอาสินค้ามาขายไม่ได้บอกว่าตัวเองเสียหาย เพราะซื้อสินค้ามาแล้วขายไม่ได้เอ้า คืออะไรของมึงเนี่ย ช่วยตอบกูหน่อยนะครับว่ามึงเสียหายตรงไหนครับ นั่นสิ หรือว่าวันนี้นะครับ คุณยืนยันหรือเปล่าว่าบริษัทดิไอคอนบอกว่าเฮ้ยมาลงทุน 250,000 นะครับมาลงทุนกับบริษัทเนี่ยเปิด dealer 250,000 แล้วทุกวันที่5บริษัทจะโอนเงินให้คุณ 25,000 25,000 25,000 25,000 ทุกเดือนบริษัทบอกแบบนี้หรือเปล่า ฮะ ใช่ค่ะทริปยุโรปเหมือนได้สินค้าไปกินฟรีใช่ค่ะเสียหายตรงไหน นะครับหรือที่คุณบอกว่าที่คุณมาซื้อสินค้าน่ะ เพราะบริษัทบอกกับคุณว่าเนี่ยคุณมาซื้อสินค้า 250,000 แล้วทุกวันที่5บริษัทจะโอนเงินให้คุณ 25,000 25,000 25,000 25,000 คุณก็เลยมาลงทุนซื้อสินค้า ถ้าแบบเนี้ยถ้าบริษัทเขาบอกแบบเนี้ย อันเนี้ยคุณเสียหายครับบริษัทหลอกลวงคุณครับบริษัทโกหกคุณครับถ้าบริษัทพูดแบบนี้นะ แต่คำถามคือบริษัทเขาบอกแบบนี้หรือเปล่า ถ้าบริษัทไม่ได้บอกแบบนี้ คุณลงทุนซื้อสินค้าเพื่อเอาสินค้าไปขายแล้วคุณขายสินค้าไม่ได้กลายเป็นความผิดบริษัทเหรอ อย่างนั้นเหรอครับ ตรรกะอะไรของคุณครับ นะวันนี้คุณลงทุนนะที่จะเปิดร้านหมูปิ้งคุณไปซื้อหมูปิ้งมาแล้วคุณปิ้งคุณขายไม่ได้คุณขาดคุณ โดนหลอกลวงอะครับเป็นอย่างนั้นอะใช่พี่สาวเราเพื่อนก็ลงทุนได้ไปเที่ยวตอนนี้ไปแจ้งความเป็นผู้เสียหายใช่พี่สาวเราเพื่อนก็ลงทุนได้ไปเที่ยวแต่ตอนนี้ไปเป็นผู้เสียหายไม่ต้องกลัวครับเขาไปแจ้งความเป็นผู้เสียหายเดี๋ยวเขาจะเป็นอะไรอ่ะเป็นจำเลย ในข้อหาแจ้งความเท็จ ใช่ค่ะบริษัทไม่มีบอกแบบนั้นเลยกินของหมดได้ของหมดก็บอกเสียหายโอ้ยพระเจ้าทำไปได้ ก็นั่นแหละครับผมถึงได้บอกไงผมถึงได้กล้าพูดไง นะครับว่าวันนี้บริษัทดิไอคอนน่ะคุณช่วยออกมาตอบดีครับไอ้พวกที่บอกว่าเฮ้ยนะ บริษัทดิไอคอนโกงผู้เสียหายเยอะคุณช่วยออกมาตอบผมดีครับว่าเขาเสียหายตรงไหนเสียหายแบบไหนเสียหายยังไง ก็ไม่เห็นมันออกไม่เห็นมี เอาพูดแบบหยาบๆไม่เห็นมีหมาตัวไหนมันออกมาตอบได้สักคน มันพูดอย่างเดียวก็นี่ไงผู้เสียหายมาแจ้งความแล้วไง10,000 คนแล้วถามว่าเขาเสียหายยังไงก็เขามาแจ้งความแล้วไงเขาเสียหายเขาบอกว่าเขาเสียหาย มึงยังไม่รู้เลยว่าเขาเสียหายยังไงแล้วมึงพูดว่าเขาเสียหายได้ยังไงอะ อธิบายสิครับว่าเสียหายยังไงเสียหายแบบไหน นะครับโดยเฉพาะไอ้ทนายอะมึงเป็นทนายไม่ใช่เหรอมึงเก่งไหมเหรอมึงว่าความเก่งไหมเหรอมึงจบนิติไหมเหรอ มึงช่วยมาอธิบายหน่อยสิครับว่าผู้เสียหายเขาเสียหายแบบไหนครับ มึงบอกแต่ว่าเสียหาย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 มันพ่องมึงดิ ฮะ เสียหายมันพ่องมึงดิ นะ วันนี้นะครับมึงเอาตั๋วทนายของมึงนะครับต้มใส่น้ำแล้วแดกไปเถอะ นะถ้ามึงมีความรู้แค่หางอึ่งแบบเนี้ย นะถ้ามึงมีความรู้แค่หางอึ่งแบบเนี้ยมึงเอาใส่น้ำแล้วต้มแดกไปซะ มึงต้องตอบให้ได้สิว่าผู้เสียหายเขาเสียหายแบบไหนเสียหายยังไงเสียหายด้วยวิธีไหน ใช่เปล่า กินแก้มึนค่ะ นะ ใช่ไหมล่ะ เราพูดกันด้วยข้อเท็จจริงครับเอาความจริงมาคุยกันครับเอาเรื่องจริงมาคุยกันครับ แล้วผมก็บอกเลยครับว่าผมก็พูดอย่างนี้มา ตั้งแต่ต้นใครจะบอกว่า ดิไอคอนจ้างผมอะไร ก็เรื่องของมึงไม่ได้เกี่ยวนะครับ ผมพูดอยู่บนความถูกต้องผมพูดอยู่เรื่องจริงแต่ที่แน่ๆมีใครไหมล่ะสักคนไหม ที่ออกมาแย้งกับสิ่งที่ผมพูดได้อะ ว่าสิ่งที่ผมพูดไม่จริงอะ สิ่งที่ผมพูดไม่ใช่อะ ไม่เห็นมีตัวไหนออกมาแย้งได้สักตัว แต่สิ่งที่มันพูดอะผมแย้งได้หมดเลย ผมเอาข้อมูลมาชนกับมันได้หมดเลยผมเอาหลักฐานเอามาชนกับมันได้หมดเลย ไม่เคยจ้างสักบาท นะครับยังไม่เห็นเลยว่าใครจะออกมานะครับ อีตอนที่ช่วงแรกนะออกกันมาจังนะออกกันมาอย่างไอ้นี่เลย นะครับ เห็นแสงไม่ได้โผล่ออกจากรูมารับแสงกันปุ๊บปั๊บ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  ที่ตอนนี้ล่ะเสือขายหัวไปไหนหมดล่ะครับไม่ออกมาแล้วครับ นะ ขอบคุณคุณเอกมากขอบคุณครับจริงค่ะ ไอ้พวกนี้มันต้องเจออย่างเงี้ยแหละครับผมถึงได้บอกไงไอ้บางคนก็ออกมานะครับคำถามคือวันนี้คุณตอบคำถามให้ได้เลยนะครับ แล้วคุณก็ไม่ใช่เอาคลิปมาคุณฟังคลิปที่เขาพูดอะนะครับแล้วก็ลองเข้าใจทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดหรือก่อนอะไรก่อนคำถามคือนะครับวันนี้นะครับ คำว่าไม่ต้องขายของก็มีรายได้อะ คุณคิดว่าเป็นไปได้ไหมคุณคิดว่าเป็นจริงไหม นะครับ ไม่ได้ขายของ แต่ก็มีรายได้ ทำได้ไหม ก็ทำได้ คือการบริหารทีมไง ครับ เปรียบเสมือนว่าวันนี้อะไรครับ เราคือเจ้าของบริษัท เราคือเจ้าของบริษัท เราต้องไปขายของไหม เจ้าของบริษัทต้องไปขายของเองไหม ไม่ต้อง แล้วทำไมเจ้าของบริษัทเขามีรายได้ล่ะครับ?